บันทึกไทยเบฟหน้านี้ สานพลังประชารัฐ กลไกที่จะนำไปสู่การพัฒนาประเทศชาติ เริ่มต้นที่ชุมชน การทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนในเครือข่ายประชารัฐถือเป็นจุดสำคัญของการเชื่อมโยงไปสู่ความยั่งยืน ภายใต้ยุทธศาสตร์ การสร้างความเข้มแข็ง เพื่อเดินหน้าขับเคลื่อนชุมชน คณะทำงานการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ ลงพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เป็นจังหวัดที่ 7 เพื่อร่วมรับฟังการนำเสนอแผนการดำเนินงาน จากตัวแทนบริษัทประชารัฐรัฐสามัคคีจังหวัดใน 12 จังหวัดได้แก่ จังหวัดบุรีรัมย์ ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ ยโสธร อุบลราชธานี ชัยภูมิ นครราชสีมา และจังหวัดสุรินทร์ ณ โรงแรมเทพนคร นายอภิชาติโตดิลกเวช อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน และคุณฐาปนะสิริวัฒนภักดี กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ในฐานะหัวหน้าทีมภาคเอกชน ร่วมประชุมกับคณะกรรมการ การประสานและขับเคลื่อนนโยบายสานพลังประชารัฐประจำจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมกับเยี่ยมชมนิทรรศการผลิตภัณฑ์แปรรูปของกลุ่มชุมชน โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ กรรมการบริหาร ตัวแทนกลุ่มเป้าหมายนำเสนอผลงาน และขอคำแนะนำเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนากลุ่มชุมชน ไทยเบฟร่วมเสริมสร้างศักยภาพชุมชนให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เชื่อมโยงไปสู่ความยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน